เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ID เดียวกันเติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้มาเล่นปืน AUG กันนะครับ
ป้องกันเขตของคุณ จู่โจมต่อไปจนกว่าพวกเขาจะล่าถอย
ซึ่งปืน AUG เนี่ยจะได้ใช้ได้กับสาย recon หรือเปล่า โอเค นี่ผมแต่งเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเผื่อใครอยากได้ของแต่งก็เหมือนเดิมนะท้ายคลิปนะครับ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
ตัวหนึ่ง ไม่ตายไหม ไม่เยอะ เฮ้ย เอ้า ไม่มีใครดักตรงนี้ ไม่มีใครดักข้างๆครับ ปล่อยหลุดนะ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายอัลฟา
อุ้ย ตรงไหนเนี่ย โอ้โห มันยิงระยะนู้นเลยเหรอ ล่วงเร็วมาก นี่ไง อ้อย โดนอีกแล้ว ผมว่าผมจะนอน <laughs> ผมไปเกิด ไปกดไอ้นี่ไง วิ่งแล้วพุ่งอ่ะ เอ้า ทำไมเกิดผมมันแตกเร็วจังอะ งงเลย เกิดก็ไกลไกล โอ้โห โดนกี่ทางครับเนี่ย เล่นไม่ได้เลย โดนทุกทางเลย ผมว่าทีมผมนี่มันแปลกๆนะ
อย่าให้ศัตรูยึดเขตได้เป็นอันขาด
ต้องรอฮะ อุ๊ย ไม่ตาย ไม่ยอมตายซะด้วย
Enjoy the light show! Enemy down!
โอ้โห ก็คิดว่าเพื่อนอยู่ฝั่งนี้ ไม่มีเพื่อนเลย อ๋อ ลูด โอ้
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย Bravo 1
โอ้โห เยอะเกิน เอาดิ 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 หลังอะ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo 2
ไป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 
Keep your eyes wide open!
อยู่ไหนไม่รู้เนี่ยอุ้ย เอา
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมาย Bravo 2
แตก อะไร อะไร อุ้ยเราเข้าไม่ได้
สูญเสียเป้าหมาย Bravo 1
สวย คลิปแล้ว ถอยดิ
Tracking! Enemy located!
เยอะเกิน
เป้าหมายสำคัญต้องอยู่ในมือของเรา
เอ้า ตัวนี้ไม่โดนเหรอแฟด
เป้าหมาย Bravo 2
นึกว่าจะโดนแฟด
Go down here!
มันลั่นช้า เล่นไม่ค่อยได้อะ ไม่ถนัดปืนลั่นช้า อุ๊ย โอ้โห
ศัตรูกำลังจู่โจม
โดนหลังอีกแล้ว
Bravo 2
จะรอดไหมเนี่ยเรา
ใช้งาน
มันเหมาะกลางๆ โอ้ยยังจะโดนอีกนะ
กำลังพลของเรากำลังยึดเป้าหมาย Bravo 1
Flash out!
มาสิมาสิ
ศัตรูยังเหลือทหารอีก 80% กำลังพลยังแข็งแกร่งแต่เราต้องป้องกันเขตนี้ไว้ให้ได้
ไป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 
ศัตรูได้ยึดเป้าหมาย Bravo 2
ตกใจหมด เดี๋ยวเราอ้อมให้เพื่อน
Decoding enemy signal! Enemy signal! Hostiles detected! Enemy located!
เฮ้ยสีแดงนี่คือคนใช่ไหม โอ้โห มันยังเห็นอีก ทำไมยิงตายยากจัง โหไม่มีใครแบบว่าค้ำเลยเหรอ
ศัตรูได้ยึดเป้าหมาย Bravo 2
อ๋อเกิด ไม่มีเกิด ผมว่าผมสร้างเกิดมาพังอีกแล้ว
Do not let GTI interrupt the
เรียบร้อยครับ
development.
เรียบร้อยเกิดเราหายเรียบร้อย ตัวสักตัว
Strategic beacon ready to deploy.
รถถังว่ะ ไปข้างในอ่ะ
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลี
อุ้ยตก <coughs> ข้างหลังอ่ะเพื่อน
Join the light show!
ไปดิ ไปดิไปดิไปดิเออ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลี
นิดเดียว
Decoding the signal! Decoding the signal! Found them! Found them!
ไปขาแตกไปขาหัก
Hostiles detected!
โอ้ไม่ตาย หืมยังไม่โดนเลยเว้ย ตายละตายละ ตายแล้วตายแล้ว อ๋อมันตายยากตายเย็นจังโอ้กระสุนหมด
Blinding them! Blinding them!
เอานี่ไปหากระสุนก่อน
ศัตรูได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเราต้องป้องกันเขตนี้ต่อไป
กระสุนกระสุน ยิงใครไม่ตายเลยเว้ย ยิงไม่โดนอะ ไปไหนแล้ววะ กันไว้เลย นี่ไง เฮ้ย โอ้โหยิงไม่โดน เวลาแบบว่าเวลายิงต้องวางเป้าไว้ตรงจริงๆนะ ถ้าวางไม่ตรงนี่คือแบบว่าเวลาเรายิงอ่ะมันเลื่อนยากมากเลยนะ เกือบแตก เนี่ยต้องวางให้ตรงฮะ ร้อย เฮ้ยรถถัง โหเกือบ
Tracking! Tracking! Found them! Found them!
มีไหมเนี่ย
Blinding them! Blinding them! Enemy located!
เฮ้ยโดนด้วย สองตัวสองตัว สามตัว
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี
มาดิ มาดิ ใครยิงใครยิง นิดเดียว
ศัตรูถูกกำจัดไปเกินครึ่งแล้ว ป้องกันเขตเอาไว้ศัตรูได้ยึดเป้าหมายชาลี
โอ้โห คิดว่ามันออกไป <laughs> ปืนอย่างหนักวิ่งอย่างช้า เอาโดนยึดได้แล้วเนี่ยไม่มีใครกันเลยอะ
Fight to the death for the new world.
โอ้โห เฮ้ย อ้ายหนีไม่ทัน โหไม่มีใครกันเลย จะชุบทำไมเนี่ย
Save my life! Save my life!
ห้ามออกจากเขตสู้รบโดยเด็ดขาด
ชุบมาให้เพื่อ ชุบมาเพื่อให้เราตายเนี่ยนะ ไหน แตก
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเดลต้าวัน
60 นัดไม่ได้สักตัว
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายเดลต้าวัน
มาดีมาดี
Tracking enemy! Hostiles detected!
อะเจ้ย
ได้ยึดเป้าหมายเดลต้าวัน
Enemy located!
Delta One มันอยู่ไกลอะ
Flanking drone out!
โอ้โห ปืนกระสุนออกไวชิบเป๋ง ไม่เป็นไรเรามีเกิดฮะ
รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้าวัน
สวย เอาเติมกระสุนก่อน
Keep your eyes wide open!
เฮ้ยรถถังมันมาแล้ว อะไร โอ้โห <coughs> ปืนพก ปืนพกเกมนี้มันโคตรแรงเลย
ศัตรูเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วเขตนี้เป็นของเราแน่
มันต้องเล่นกลางๆอะอักอะ
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเดลต้าวัน
นี่แน่นี่แน่ โอ้โห โดนอีกแล้ว
เดลต้าวัน
แต่มันต้องสโคปแบบว่าคูณใกล้จริงๆนะมันถึงจะแบบโดนแบบ จังๆอ่ะ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายเดลต้าทู
Blinding them!
รายงานศัตรูได้เข้ายึดเป้าหมายเดลต้าวัน
โอ้ย ไม่มีใครเบี่ยงไปได้อีกทางเลย
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า
เออ ต้องแบบนี้ อยู่ที่เดียวกันเราก็สู้ยากครับ ชูบอ
Guided missile ready.
ฮะเข้ามาทำไม สโมกมันเยอะจัง อุ้ย เจ็บจัด ต้องการกระสุนอะ
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเดลต้า2 รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด เราเคลียร์เป้าหมายเดลต้าวันสำเร็จไปกันต่อ ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเดลต้า2
ถอยถอยถอย
กำลังพลของเราเข้าควบคุมเป้าหมายเดลต้าวัน ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย
อุ้ยตรงไหนเนี่ย
กำลังพลของเรากำลังจู่โจมเป้าหมายเดลต้า
เออ เฮ้ย50 กว่าวิเอง
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายเดลต้าวัน
แตกฮะ เออ เข้าหลัง
เดลต้าทูถูกกำจัดสู้ต่อไป
เดลต้าวันโดนฮะ อ้อย ยิงตัวนี้โดยอีกตัว ผมมันใช้สโคปอะไรวะเนี่ย น่าจะไกลอยู่นะ เอ้า แล้วดี2โดนด้วย
รับทราบ Artillery Barrage กำลังมา
โอ้โห
Thank you.
โอ้ โดนอีกแล้ว โอ้เรียบร้อยฮะ เพื่อน <laughs> แต่ถ้าส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยชอบอาร์คเท่าไหร่นะ
Guided missile ready.
แต่แล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเนี่ย
ไม่มีที่ให้ถอยแล้วอย่าปล่อยเขตนี้เป็นอันขาด
หลังต้นไม้เหรอ
Keep your eyes wide open!
โอ้ยเลย สวย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย เฮ้ย เกิดผมหายอีกแล้วอะ ไม่มีแล้วกระสุนนะ โอ้ย แตกครับ การข้างบนก็ได้
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายรักษาเอาไว้ให้ได้
Keep your eyes wide open!
นี่คือตำแหน่งสุดท้ายของเรา รักษาไว้อย่างสุดกำลัง
เรียบร้อยฮะ มีคนเหรอ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เพราะมันตายแล้ว
Enjoy the light show!
70 วิเลยนะ
That's a wrap! That's a wrap! Hostiles detected!
ศัตรูเหลือน้อยแล้วดำเนินภารกิจต่อไป
Enemy located!
มาฮะ มา
รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด นี่คือแนวป้องกันสุดท้าย
โอ๊ยใครยิงผมเนี่ย
รักษาเอาไว้ให้ได้
โอ๊ย เลื่อนไม่ เลื่อนยาก แป๊บนึงนะ เดี๋ยวลองเพิ่มความไวนิดนึง เอา 95 สิ น่าจะเลื่อนไวแล้วนะ
ปกป้องเขตนี้ด้วยทุกอย่างที่มี
เอา
มีใกล้และมีสายแล้ว
ก็คิดว่าแบบว่าใจนี่นะ จะมีทางออก โอ้
สถานการณ์เข้าขั้นวิกฤต ยืนหยัดไว้ป้องกันเอาไว้อย่างสุดกำลัง
Artillery barrage ready.
Flash out! Flash out!
เอ้า อะโถ่เอ้ย เร็วๆรีบเกิดรีบเกิดรีบเกิด เอ้า มาโดนยิงอีก ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย นี่ก่อน
ไม่มีที่ให้ถอยแล้ว
เอ้า
จะปล่อยเขตนี้เป็นอันขาด
กดไม่ได้
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายเอโค
Join the light show! Join the light show!
ปล่อย Strategic Beacon แล้ว
ไม่กดไม่ได้ปะ โอ้โห
เรารักษาแนวรับและป้องกันเขตเอาไว้ได้
เรียบร้อย
ปฏิบัติการสำเร็จเยี่ยมมาก
จะกดก็กดไม่ได้ เกือบละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ AUG นะครับ ก็ลองเล่นดู แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะปืน AUG นะ <laughs> ลอยเป๊ะ ฆ่าไปลอยเป๊ะ อุ้ยแต่เกมนี้คือแบบว่ามันเข้าหลังอะไรเยอะมากนะ ส่วนของแต่งผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ลองปรับแต่งกันดูนะ ชอบแบบไหนก็แต่งแบบนั้นนะครับผมส่วนตัวผมก็จะแต่งประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับการจูนปืนนะครับผมก็จะจูนเป็นประมาณนี้นะ นี่เลย ใครชอบจูนแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเคนะ